สวัสดีครับ ผมนาย Tiwakorn Kiku รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายการบ้าน สี่ ข้อ สาม นะครับ ก็คือการใช้ internal port ต่อวงจรแสดงผลจริง เขียนโปรแกรมภาษา Assembly ให้แสดงผล แอล อี ดี แปด ดวง โดยให้สว่าง หนึ่ง ดวงแบบ rotate light delay ทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ มาเราเราจะมาดูโค้ดกันเลยนะครับ ซึ่งนี่ก็คือโค้ดนะครับ คำสั่งเริ่มแรกเลยก็ start ต่อมาก็คือ call int L E D ซึ่งคำสั่งนี้จะให้ตั้งค่าให้พอร์ตเป็น output วันนี้ผมจะให้พอร์ต A เป็น output ซึ่งเนื่องจากการที่ผมต่อบอร์ดเนี่ย ผมจะให้พอร์ต A เป็น output นะครับ ต่อมา L D I R สิบเจ็ด ศูนย์ B ศูนย์ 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 หนึ่ง นะครับ ก็คือการที่เราจะให้เริ่มต้นบิตแรกเป็นเลขฐานสองนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ต่อมา loop ฟังก์ชัน loop แล้วก็ call output L E D L E D นะครับนั่นก็คือการที่ให้บิต สิบเจ็ด เนี่ย แสดงออกไปยังพอร์ต พอร์ต A นะครับ ก็คือ แอล อี ดี ของเรา ส่วน ROL อาร์ สิบเจ็ด เนี่ยคือคำสั่งที่เราจะให้ rotate อาร์ สิบเจ็ด ไปยังทางด้านซ้ายนะครับ นั่นก็คือที่เราจะให้ก็คือให้ rotate ไปยังด้านซ้ายของ อาร์ สิบเจ็ด คำสั่งต่อมา L D I อาร์ ยี่สิบ เจ็ดสิบแปด คำสั่งนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า เจ็ดสิบแปด เนี่ยมาได้ยังไง เจ็ดสิบแปด นั่นก็คือการที่ในวิในวิชาในตัวที่เราจะใช้วันนี้ ตัวตัวที่เราโปรแกรมที่เราใช้นะครับ ก็คือ ATmega สองห้าหกศูนย์ ใช่ไหมครับ การที่จะใช้ความถี่ สิบหก เมกะเฮิรตซ์ โดยแปลว่า ซี พี ยู ทำงาน สิบหก สิบหก ล้าน cycle ต่อ หนึ่ง วินาที ก็คือการที่ผมจะคำนวณออกมาได้ก็คือเราจะได้ออกมาว่า หก บวกกับ อาร์ ยี่สิบ อาร์ ยี่สิบ เมื่อกี้ที่ผมให้ก็คือเป็น เจ็ดสิบแปด บวกกับ หนึ่ง บวกกับ อาร์ ยี่สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบเอ็ด ที่เราให้มาเป็นก็คือ สองร้อย คูณกับ หนึ่ง บวกด้วย สี่ คูณด้วย อาร์ ยี่สิบสอง เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย สอง แล้วก็คูณด้วย บวกด้วย หนึ่ง บวกด้วย สอง แล้วก็บวกด้วย สิบเอ็ด ซึ่งเราจะตอนที่ผมคำนวณมาได้ ผมจะคำนวณมาได้ประมาณที่ สิบห้าจุดเก้า เมกะเฮิรตซ์ ซึ่งจะใกล้เคียงกับ สิบหก เมกะเฮิรตซ์ นั่นก็คือใกล้เคียงกับ หนึ่ง วินาทีนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือคำสั่ง delay ซึ่งนี่เลยนะครับ ก็คือคำสั่งเมื่อกี้ที่เรามา มาที่ call delay แล้วก็ jump loop สอง ก็คือการที่กลับไปแสดง แอล อี ดี ใหม่ ตัวนี้ก็คือไอตัว delay ตัวนี้ก็คือการที่เราจะให้มัน delay เวลาครับ ส่วน int L E D ก็คือ R ยี่ R สิบหก ศูนย์ X F F แล้วก็ out D D R D D D R A R สิบหก นี่ก็คือการที่การทิศทางของของ แอล อี ดี นะครับ ก็คือแบบ rotate light ตัวเราจะให้ D D R A เนี่ยเป็นตัว output เป็นคำสั่ง out ครับ ส่วน output R ส่วน output ของ แอล อี ดี เราจะให้ push R สิบเจ็ด แล้วก็ push R สิบหก มาทำการ เราตอนแรกเราจะโหลด L D I R สิบหก แล้วก็ ศูนย์ X F F เราจะให้ต่อมาเราจะให้คำสั่งเนี่ยเป็น XOR นะครับ ก็คือการการกลับบิตของ แอล อี ดี ของ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งมันจะเป็นของ อาร์ สิบเจ็ด และ อาร์ สิบหก ซึ่งเราจะเห็นได้ว่า อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบหก เนี่ยเราจะให้เป็น ศูนย์ X F F เป็นการกลับบิตเพื่อให้ไฟของ แอล อี ดี ติดนะครับ ต่อมาก็คือการ delay delay ก็คือ ตรงนี้เราจะให้ push R ยี่สิบ push R ยี่สิบเอ็ด push R ยี่สิบสอง ก็คือนั่นก็คือการเก็บค่านะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ D ศูนย์ L D I ก็คือตัวที่เราตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็คือการของค่าของการ delay นะครับ มันจะกินไปหนึ่ง cycle ทั้งสองตัวเลย ส่วน N O P คำสั่ง N O P เนี่ยก็คือการที่ไม่มีมันเป็นคำสั่งแบบว่างเปล่าเฉยๆนะครับ แต่มันจะกินเวลาไปหนึ่ง cycle ส่วนคำสั่ง dex ก็คือการเอามาลบกันต่อของ R ยี่สิบสอง B R N E นั่นก็คือการคำสั่งของ ถ้าสมมติว่าเรา B R N E เนี่ย ก็คือถ้าเราไม่ไม่เป็นศูนย์เนี่ย มันจะกลับเข้าไป loop เหมือนเดิม ก็คือก็กลับเข้าไป loop สอง D สองเหมือนเดิม แต่ถ้าไม่มันเป็นศูนย์มันจะออก loop นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน dex R ยี่ R ยี่สิบเอ็ด B R N E D หนึ่ง ถ้า B R N E ตัวนี้ไม่เป็นไม่เป็นศูนย์จะกลับเข้า loop D หนึ่ง ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ ถ้า B R N E ไม่เท่ากับศูนย์ ถ้ามันไม่เป็นศูนย์มันจะเข้าไปยัง loop D ศูนย์ครับ หลักๆก็ประมาณนี้สำหรับการบ้าน สี่ ข้อ สาม ให้แสดง แอล อี ดี แปด ดวง Rotate Light Delay ทุกๆ หนึ่ง วินาทีครับ
สวัสดีครับ ผมนาย Tiwakorn Kiku รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์เก้าเก้าหนึ่ง Sec สองนะครับ วันนี้ก็จะมาแสดงผล Simulation และก็แสดงผลวงจรจริงของ แอล อี ดี ในการบ้าน สี่ ข้อที่ สาม นะครับ นั่นก็คือการที่เราจะให้แสดงวงจร แอล อี ดี แปด ดวง Rotate Light แสดง ไฟทุกๆ หนึ่ง วินาทีนะครับ นี่ก็คือการรันโค้ดนะครับ มาที่ build เจ็ด แล้วก็ to Arduino Programmer นี่จะเห็นได้ว่ามัน rotate light ทุกๆ หนึ่ง วินาที ตามที่โจทย์ข้อข้อ สาม ต้องการนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ